ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับและที่อยู่ด้านหลังของผมนี่คือ คีรีธาราริเวอร์ไซด์นะครับเป็นร้านอาหารที่คนกาญจนบุรีรู้จักเป็นอย่างดีและนักท่องเที่ยวที่มากาญจนบุรีจะต้องไม่พลาดที่นี่อย่างแน่นอนเพราะว่าบรรยากาศว้าวมากเดี๋ยวเราเข้าไปชิมอาหารกันดีกว่า
ขออนุญาตนะคะ
ครับ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
เมนูเล่มใหญ่มาก
ตอนนี้จะมีเป็นเมนูแนะนำของทางร้านด้วยนะคะคุณลูกค้า
งั้นหนูลองแนะนำมาเลย
ค่ะก็จะมีเป็นเมนูต้มเมนูปลาคังค่ะคุณลูกค้าจะเป็นเมนูดังของเมืองกาญเลยค่ะ
ปลาคังอ๋อจาก
ใช่ค่ะ ตัวแนะนำขายดีก็คือจะมีเป็นต้มยำปลาคังค่ะ
ต้มยำปลาคังโอ้โหอันนี้
ใช่ค่ะอันนี้จะรส
พลาดไม่ได้เลยเพราะพี่ชอบกินต้มยำมาก
ค่ะรสชาติจัดจ้านมากเลยนะคะ
ลาเฮ้ยแจ๋วเลยอ่ะได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวแกงคั่วปลาคังใบชะพูค่ะคุณลูกค้า
แกงคั่วปลาคังใบชะพลูน่าสนใจโอเค
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีเป็นตัวโรตีพิซซ่ากะเพราหมูกรอบค่ะ
โรตีพิซซ่าโอ้โหนี่ก็ชื่อแปลกๆเหมือนกันนะโรตีพิซซ่ากะเพราหมูกรอบนะ
นะ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเป็นตัวพะโล้ซอสสับปะรดค่ะคุณลูกค้า
พะโล้ซอสสับปะรดโอ้โหอันนี้น่าลองมากเพราะไม่เคยกินมาก่อนเลยนะ
ตัวนี้รสชาติทานแล้วมันจะมีความอมเปรี้ยวอมหวานนิดหน่อยค่ะใช่ค่ะ
อมเปรี้ยวอมหวานใช่ไหมตอนนี้4อย่างแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่า ไม่น่าจะพอเพราะว่าวันนี้พี่พาทีมงานมาด้วย งั้น มีอีกไหม
มีค่ะ
อ่ะมาเลยมาเลย
แล้วก็จะมีเป็นตัวยำเมี่ยงปลาทับทิมทอดค่ะคุณลูกค้า
ยำเมี่ยงปลาทับทิมทอดอ๋อ
ด้านในก็คือจะทานเป็นคำๆค่ะมีใบชะพูค่ะแล้วก็มีเป็นตัวเครื่องสมุนไพรทานเป็นคำๆค่ะคุณลูกค้า
ก็คือกินเหมือนเมี่ยงปกติเพียงแต่ว่ามันเป็นปลาอ๋อจ้ะ
ใช่ค่ะ เป็นปลาค่ะใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวหอยเชลล์สามรสค่ะ
หอยเชลล์สามรส
หอยเชลล์สามรสนี่ก็คือจะมีเป็นตัว เป็นพริกไทยดำค่ะมีเป็นซอสสามรสแล้วก็เป็นซอสกะเพราค่ะคุณลูกค้า
โอ้น้ำยาใหญ่นะ หมดยัง
แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเมนูค่ะคุณลูกค้าตัวนี้จะเป็นซี่โครงย่างน้ำผึ้งค่ะ
อ่ะ ซี่โครงย่างน้ำผึ้งโอ้โห
ใช่ค่ะ
ชื่อดูดีมากเลยอะ
อันนี้จะมีความจุยซี่ด้วยนะคะแล้วก็จะมีออกอมเปรี้ยวอมหวานมีความหอมน้ำผึ้งด้วยค่ะ
โอเคแจ๋วเลยทั้งหมดกี่อย่างละหนึ่งสอง
ทั้งหมดก็จะเป็นทั้งหมด7อย่างค่ะ
เจ็ดอย่าง เจ็ดอย่าง งั้นเอามาทั้งเจ็ดอย่างเลย
ได้ค่ะ
เนาะจ้ะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ
จ้ะ
เนี้ยนะคะพะโล้ซอสสับปะรด
ว้าวมาแล้วพะโล้ซอสสับปะรดโอ้โหกลิ่นเตะจมูกมาก หอมมากโอ้ย มีอะไรอีกจ๊ะโอ้มาเรื่อย
มีเป็นยำเมี่ยงปลาทับทิมทอดค่ะ
อันนี้ เมี่ยงปลาทับทิมทอด
ใช่ค่ะ
เมี่ยงปลาทับทิมทอดอ๋อ จ้ะ นี่ขยับอ๋อมีอ๋อ อันนี้ก็คือต้องราดไปในนี้เหรอ
อ๋อทานเป็นคำค่ะใช้ใบชะพูห่อค่ะแล้วก็ใส่เป็นเครื่องแล้วก็ค่อย
อ๋อ หอบ ตักราดอีกทีโอเค
ใช่ค่ะ
มาออกไปเลย
เป็นหอยเชลล์สามรสค่ะ
หอยเชลล์สามรสนะจ๊ะ หน้าตาดี หน้าตาดีมากเลย
เป็นแกงคั่วปลาคังใบชะพูค่ะ
แกงคั่วปลาคังใบชะพลู แปลกนะเสิร์ฟแต่ละอันอันนั้นก็จะมาเตะจมูก ไอ้ที่เหลือไม่มีกลิ่นแปลกมากเลย
ซี่โครงย่างน้ำผึ้งค่ะ
ซี่โครงย่างน้ำผึ้ง ชื่อดูดีมีสกุลมาก
เป็นโรตีพิซซ่ากะเพราหมูกรอบค่ะ
อ๋อโรตีพิซซ่ากะเพราหมูกรอบนะอันนี้นะโอ้โหเหมือนพิซซ่าเลยนะครับ โรตีพิซซ่ากะเพราหมูกรอบ
อันนี้จะเป็นต้มยำปลาคังค่ะ
โอ้โหอันนี้จานเด็ดเลยไว้ตรงนี้เลยจ้ะ
ได้ค่ะ
ต้มยำปลาคัง ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วค่ะ
เจ็ดอย่างด้วยกันทุกคนโห หน้าตาดี น่ากินมากบอกเลยว่าตอนนี้ น้ำลายสอแล้ว เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า นุ่มกรอบด้วยนุ่มด้วย นี่ซอสกะเพราใช่ไหม
ใช่ครับ
มีไข่ดาวด้วย ทุกคนครับหลังจากที่ผมได้กินอาหารทุกๆอย่างเลยนะครับที่ทางร้านแนะนำมาให้ทั้ง7อย่างเนี่ยอันนี้ก็ฟิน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 นี่ก็ฟินนี่ก็ฟิน คือฟินทุกอย่างและบรรยากาศคือดีมากใครอยากตามรอยมาฟินแบบโก้นะครับเชิญที่ร้านนี้เลยคีรีธาราริเวอร์ไซด์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับห้ามพลาดนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องฟินกะโก๊ะด้วยนะครับคราวหน้าเราจะไปฟินกันที่ไหนขอติดตามไว้ได้เลย เย้